และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห และลูกนี้เป็นประตูครับ บอลผ่านมาแล้วครับ และลูกนี้ยิงเลยครับ แม่ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ และเขาก็ยิงเลยครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ และลูกนี้แฮตทริกครับเป็นประตูของเขาอีกลูกหนึ่งแล้วนะครับโอ้เป็นเกมที่ดีที่สุดสำหรับเขาเลยครับเป็นแฮตทริกฮีโร่ครับ โอ้ผ่านไปได้แล้วครับและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
จอร์จี้ฮาจี้
และลูกนี้ยิงเลยครับ โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ น่าจะได้เลยครับลูกนี้ และลูกนี้เป็นประตูครับ ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ และเขาก็ยิงเลยครับ ลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห แม่ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ และลูกนี้ยิงเลยครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ มาเป็นโอกาสเลยครับ ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ